สมัย อยู่ห้วยหลวง อยู่กับ หลวงตาก็มีพระอยู่ 3-4 รูป สี่รูปเนาะตอนนั้นเนาะพรรษาแรก ก็มีหลวงตา หลวงตาวงเทพแล้วก็ครูบา อาจารย์หมู ตอนนั้นอยู่พรรษาแรกด้วยกันเนาะ ครูบาก็เป็นน้องเล็ก <laughs> น้องเล็กบวชใหม่ๆยังไม่รู้เรื่องเนาะ บวช เดินบิณฑบาตวันแรกนี่ฝาบาตรหล่นอยู่กลางตลาดเลย <laughs> แล้วก็เดินไม่ทันเนาะเดินไม่ทันหลวงตาอีก ผ้าก็จะหลุด กลับมาก็โดนว่าอีกว่าเดินช้า <laughs> ถือบาตรฝาบาตรก็หลุดมืออย่างเงี้ย เดินก็เดินช้าอีก เราก็เป็นผ้าใหม่เนาะ คลุมผ้าก็ยังไม่เป็นอีก <coughs> บางที ตอนฉันข้าวเงี้ย เราเป็นคนกินช้านะแต่ก่อน ภาพใหม่ๆเนาะเราก็สังเกตทำไม ครูบาอาจารย์ กินปุ๊บปุ๊บคราวเดียวแป๊บเดียวเสร็จเนาะ เราก็ยังไม่อิ่มเลยท่านก็บรรลุกหมดแล้วเนาะ เราก็เอ้าจะทำไงดีทีนี้ เราก็ เทใส่ในบาตรหมดเลยทีนี้ทั้งข้าวทั้งแกงรวมหมดเลย วันนั้นประมาณครึ่งบาตรมั้งกะว่าจะกินให้หมด <laughs> กินได้3 คำกินไม่หมดทีนี้ทำไงนะกินไม่หมดโดนหลวงตาด่าแน่ตอนนี้เราก็รีบ กินรีบยกออกบาตรไปก่อนเลยรีบอิ่มก่อนรีบเอาไปเทให้หมาก่อนไง <laughs> รีบล้างบาตรก่อน <laughs> เทไปเทมาทีนี้เอ้า <coughs> ตอนแรกมันก็ทำไมมันหิววะ แต่พอกินจริงๆมันกินไม่ได้ เพราะอะไรไม่รู้ มัน กินเข้าไป3 คำมันก็จุกแล้วอิ่มแล้ว ไอ้ตอนยังไม่กินอ่ะมันหิวหรือว่ามันหิวจัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนั้น <coughs> ช่วงนั้นก็ผอมมากน้ำหนักน่าจะประมาณสัก50นะตอนนั้น ยิ่งผอมยิ่งไปอดข้าวอีกทีนี้ หลวงตาก็ว่าให้เนี่ยยิ่งผอมก็ยิ่งไปอดข้าวอีกเนาะหลวงตาบอก เราอดทีละ3 วัน 5 วัน 7 วันอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ใช่ว่าอดอะไรหรอกลองดู แล้วก็มันอารมณ์เราช่วงนั้นมันแปรปรวนด้วย อารมณ์โมโห รุนแรง มันอารมณ์ไม่พอใจแหละ เราก็เลยอยากอยู่คนเดียว